เก่าเก็บอีกตัวนะครับงานกล่องนะครับ ป้ายนี้นะครับ Diamond นะครับเบอร์ห้านะครับ Diamond เบอร์ห้า นะครับ นะครับ Diamond Japan เบอร์ห้านะครับนะมีกล่องนะครับ กล่องสวยๆนะครับถือว่ายังสวยนะครับ นะครับ เก่าเก็บนะครับคู่มือต่างๆนะครับ ของต่างๆนะครับมีครบนะครับนะ ครบนะครับครบครันนะครับนะ นะครับก็จะมีตัวรัดสายนะครับหนึ่งวงให้ไปนะครับในกล่อง ในกล่องมีถุงผ้านะครับถุงผ้า Diamond นะครับ Diamond Reel กับถุงผ้าใหม่ๆนะครับถุงผ้าใหม่นะเนี่ยนะครับนะ นะครับ แขนเกลียวนะครับแขนเกลียวนะครับ นะครับน้ำมงน้ำมันผมแกะหยอดให้นะหยอดให้เรียบร้อยนะครับ คู่มือนะครับ ครับนะคู่มือมีรุ่นนี้มีเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หกนะเบอร์สี่เบอร์ห้าเบอร์หก นะครับ ใครสะสมนะครับลองสะสมให้ครบทุกเบอร์กัน นะครับ ไดอะแกรมชิ้นส่วนนะครับ จะเป็นการ์ดไปรษณีย์ของเขาเก่าๆนะสมัยก่อนนะครับ กับตัวรอกนะครับ นะตัวรอกสวยๆนะครับ ตัวรอกจะมีระบบ auto belt นะครับ auto belt นะครับพับเก็บ ตัวกว้านสายได้ตรงโรเตอร์ตรงนี้นะนะครับพับเก็บได้นะครับใช้งานก็ยกขึ้นไปนะครับตัว นี่ตัวนี้ไว้ปลดไว้ดันเข้าไปจะมีลูกศรเนี่ยนะครับพับเก็บตัว belt นะครับนะนะครับ นะครับ ตัว belt ตัวกว้านนะครับเป็นเป็นฟู float belt นะครับ float belt นะครับ นะดันเข้าไปนะครับ นะครับสภาพสวยนะครับ เก่าเก็บถือว่าสภาพค่อนข้างสมบูรณ์มากๆนะ สมบูรณ์มากนะครับผมตีก็ เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ ไปแล้วกันนะครับ เก้าสิบเก้า เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ นะ นะนะเดี๋ยว เกี่ยวไม่เข้าล็อกนะครับ <coughs> เป็นรุ่นเก่าเก็บ Diamond แขนย้ายซ้ายย้ายขวาได้นะเกลียวซ้ายเกลียวขวานะครับสับได้ นะครับ สภาพตัวรอกสวยนะครับ Diamond รุ่นนี้นะครับ ฝาปิดนะครับตัวหนังสือคมชัดเจนป้ายเพจนะครับโนห้านะครับเบอร์ห้าไมคอน นะครับ ห้านะครับ แผ่นตัวหลังแผ่นหลังต่างๆนะครับ ตูดนะครับ เบรกสติกเกอร์ต่างๆนะครับ นะครับปรับได้นะครับ นะ มาดูอีกฝั่งหนึ่งฝั่งป้ายนะครับสวยๆนะครับป้ายนะครับ นะครับสวยๆนะครับ เป็นตัวปรับเลื่อนนะครับกันกลับนะครับแบบเลื่อนขึ้นเลื่อนลงนะครับ ขารอกนะครับ สวยๆนะครับ เป็น Diamond Japan นะครับงานญี่ปุ่น Made in Japan นะครับ สภาพเก็บงานกล่องนะครับ เก่าเก็บนะครับ หายากนะสภาพงานกล่องแบบนี้แล้วก็สวยๆแบบนี้ นะครับ <coughs> เปิดตามนะสภาพนะครับ ความสวยงานกล่อง นะครับ นะครับ นะ ผมไม่เปิดหลอกตานะครับนะราคาที่ผมพออยู่ได้นะครับนะ นะครับ ตามสภาพตามราคานะครับตามต้นทุนที่ได้มานะครับนะ นี่นะครับเพจนะโฟร์เบลนะครับเพจสวยนะครับ ตัวชุดโรเตอร์นะครับโรเตอร์นะครับ roller หมุนนะหมุนปกติ นะครับนะ โรเตอร์ต่างๆนะครับ ตัวหนังสือนะครับเพจตัวหนังสือนะครับ ไมคอนนะครับ นะลูก spool นะครับคลิกเสียง นะคลิกเสียงปกตินะครับ ไข คลิกเสียงดังปกตินะครับ มาดูตัวลูก spool กันนะครับ ลวดลายตัวหนังสือของตัวลูก spool นะครับนะ ตัวหนังสือคมชัดเจนสวยงามนะครับลวดลายนะครับ Diamond Micron นะครับ นะครับ ลูก spool ไม่มีน้ำกัดนะครับนะนะครับ เปิดให้นานาได้โชว์ได้ชมกันนะครับไม่มีเอ็นปิดไม่มีเอ็นบังนะครับลูก spool สวยนะครับแน่นอนนะครับ ครับลูก spool สวยแน่นอนนะครับ เดี๋ยวทึบๆหน่อยนะครับ นะครับ <coughs> นะ นี่นะนะครับสวยๆนะครับ ครับฝานะครับ ป้ายโลโก้ต่างๆนะครับ เปิดออกได้นะครับนะ เปิด spool นะครับ นะครับ spool นะครับ โลหะนะครับแกนต่างๆนะครับ spool นะครับ Diamond MI-CON No ห้า นะครับตัวนี้จะไม่มีหยดน้ำเงียบนะเป็นเดินแบบมีเสียงนะครับนะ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  ถ้าเป็นอีกอีกตัวหนึ่งนะก็จะเป็นหยดหยดน้ำนะตัวนี้ไม่มีหยดน้ำนะเป็นรุ่นที่ไม่มีหยดน้ำเงียบนะเป็นแบบสไตล์เดินมีเสียงนะครับ นะครับ <coughs> นะ หมุนใช้งานได้ปกติทุกระบบนะครับ ล็อกหลังแข็งแรงหน้ารอกตีกลับเตะกลับปกตินะครับนะกดล็อกหลังตรงนี้นะครับ นะถอยหลังปกตินะครับนะ แขนซ้ายขวาสับได้ปกตินะครับ ครับ สวยเลยนะครับ สวยๆเลยนะครับงานกล่องนะครับ หาสภาพสมบูรณ์ยากมากแล้วนะครับ นะครับ มาพร้อมกับกล่องคู่มือนะครับไดอะแกรมถุงผ้ากล่องครบหมดนะ ผมเก็บของก่อน Diamond Micron นะครับโนห้านะครับงานกล่องนะครับพร้อมกล่อง นะครับสวยๆนะครับนะ นะครับ Facebook Page นะครับรอกตกปลาญี่ปุ่นมือสองนะครับอมตะนครชลบุรีนะครับ